นางไม้เนี่ยค่ะใครที่อยากจะเข้าไปชมเนี่ยนะคะวันที่1กรกฎาคมนี้พร้อมแล้วที่จะฉายให้เราได้ชมกันนะคะวันนี้จะมาพูดคุยกับ2ในนักแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะคะก็คือคุณปีเตอร์นพชัยแล้วก็คุณเอกชมนันท์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้คุณเจ้าบอกว่าชายรักแล้วก็ชายชู้นะคะใคร
เขาว่าอย่างนั้น
เป็นชายรักใครเป็นชายชู้คะ
ผมเป็นชายรักครับ
ชายรัก
ครับ
ชายรักนี่ก็คือเป็นถูกต้อง ตามกฎหมาย
ครับเป็นสามีของน้องกิฟซี่ใน
ครับ
อ่
เรื่องครับ
เป็นรักรูปแบบใหม่กับต้นไม้ด้วยครับ
า
อ๋อ
อันนั้นไม่นับอันนั้นไม่นับ
เอกนี่เป็น เอกเป็นชายชู้
ผมชู้แบบธรรมชาติครับ
เนอะ
เห็นว่าคนในเมืองหลวงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะสะท้อนชีวิตได้เห็นคนในเมืองหลวง
ก็คือเป็นใช่ เป็นชีวิตรักของคนเมืองครับ
ค่ะ อืม
ฮะ
แล้วยังไงคะจะพลัดจะผลูยังไงเข้าไปอยู่ในป่า
ครับ ก็ไป เรียกว่าไปพักร้อนกันในป่าครับแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นแต่ว่าต้องไปชมกันครับว่าจะเป็นยังไง
อ่า อ่า ค่ะส่วนคุณเอกแล้วเป็นชายชู้นี่เป็นไงคะ
ครับ
love scene เห็นด้วยในบางซีน
อ๋อ love scene love scene ก็
หนักหน่วงครับหนักหน่วง
<laughs> คือ love scene ก็เหมือนกับสะท้อนให้กับเหมือนกับว่ามันเหมือน พี่ปีเตอร์มีภรรยาฮะ
อืม ครับ
ก็คือเล่นโดยน้องกิฟซี่ใช่ไหมครับแล้วผมก็เป็น
ค่ะ เราก็มีภรรยาแล้วเหมือนกัน
ใช่แล้วแล้วก็เป็นเจ้านายของกิฟซี่ในที่ทำงาน
มี
อื
แล้วก็ไป
อืม
ม
ผิดศีลข้อ3
สมภารกินไก่วัดเลย
ประมาณนั้นนะครับ
อ่า
อืม
<laughs> แล้วเข้าฉากนี้เป็นยังไงบ้างเพราะฉากก็คือคุณ
ครับ
ก็คุณเอกภาพเป็นภาพเลยแบบสุขุมไงลุ่มลึกไง
เอกเนี่ยในภาพพจน์นี่เป็นคนที่มี
ครับ ทำไมพี่
เล่าไปเล่า
<laughs> ก็คือเหมือนกับในฉากก็จะเป็นแบบว่าคือตั้งแต่เรารู้ว่าต้องเล่น love scene จากล่างขึ้นบนใช่ไหมฮะ
ค่ะจะรักขึ้นบอก
จากล่างขึ้นบนคือจากล่างนี่ถึงหัวแม่เท้าอะฮะตั้งแต่นวดเท้าอะครับแล้วตอนแรกเนี่ยน้องเขาต้องนอนตรงนี้
โอ้ ครับ
เออเออเออ
แล้วผมต้องก้มไปแต่ว่าน้องเขาตัวเล็กไงฮะ
อ่า
พี่เป็นเอกก็เลยบอกให้ไปลงไปตรงข้างล่างโซฟาแทน
เออ
แล้วก็เริ่มจากนวดเท้า
เออ
แล้วครับหัวแม่โป้ง
อืม
อ่า
ครับ
ขึ้นไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับลองคิดเอาเอง
เอาไปดูเองไปดูเองใช่ไหม
ครับ
ค่ะคุณปีเตอร์ไปร่วมงานที่เทศกาลที่เมืองคานส์ด้วยนะคะ
ฮะ
ครับใช่ครับ
ที่นั่นก็พูดถึงหนังของเรายังไงบ้างคะ
ก็ ไปแล้วก็แปลกใจเหมือนครับเพราะว่านอกจากคือเขารู้จักคนไทยรู้จักหนังไทยอยู่แล้วด้วยแล้วก็
ค่ะ
อืม
เวลาตอนที่เราชมกันในโรงอย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
ครับ
เนี่ยครับเนี่ยนี่คือก่อนที่จะฉายหนัง แล้วก็เขา เหมือนเวลาเราอยู่ในโรงจะได้ยินเสียงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็มีเสียงฮือเสียงหัวเราะเสียงอะไรเงี้ยก็คือดีใจที่เขา เข้าใจเรื่องราวที่เรานำเสนอก็คือเหมือนมันมีภาษาสากลของหนัง
อืม
แล้วก็เขาก็จะรับเข้าใจได้ด้วย
หลายท่านเขาจะสงสัยว่าเวอร์ชั่นที่ไปที่คานส์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กับที่กำลังจะฉายที่เมืองไทยเนี่ยไม่ทราบว่ายังไงฮะต้องปรับปรุงอีกไหมหรือว่า มาแบบนี้เลยฉายได้เลย
ก็คือหลังจากที่ฉายที่คานปุ๊บเนี่ยพี่เอกก็มีความคิดอยากจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นไงครับก็
ค่ะ
ที่เราจะได้ชมกันเนี่ยปรับปรุงแล้วแล้วก็ทราบมาว่าพี่เอกชอบมากครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะยังไงก็ลองไปดูนะคะวันที่1นี้ก็จะเข้าฉายแล้วนะคะวันนี้เรามีเสื้อที่ชายชูและชายรักใส่มามอบให้ด้วย
ครับ นี่ ท่านผู้ชมฮะนี่ข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะแต่ส่วนข้างหลังนี่ต้องให้คุณเอกแกหัน
ข้างหลัง
ต้องให้ผมหันแล้วฮะ
อาหารยกแล้วค่ะยกแล้วต้องอย่ากระพริบตาเลย
นี่นี่นี่โอ้โห
โอ้โหอาหารกลับ
เอาเร็วๆ
5 ตัวด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะโทรศัพท์เข้ามาได้ 084-333-4460 นี่ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ทั้งสอง
ครับ
ครับ
ท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาครับพักกันสักครู่นะครับตะลุยกองถ่ายรออยู่ครับ
ค่ะ